โดยเฉพาะคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังเสียสมาธิกับกระแสข่าวการเทรดอยู่หรือเปล่า
อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราต้องให้เครดิตการเล่นของเวมบี้จริงๆนะคะ
อืม
วันนี้ฟอร์มโหดแบบสุดๆไปเลยค่ะ
ใช่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการเปิดภาพวิดีโอเชิดชูยกย่องเกียรติต่างๆของเลบรอนเนี่ยมันทำให้น้ำตาตก และมันทำให้เสียสมาธิหรือเปล่า เพราะว่าการเล่นวันนี้เนี่ยเหมือนหลุดไปยังไงบอกไม่ถูกนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันไม่เน่ก็มีทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด เก้า คู่นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราทั้งสองคนจะมาสรุปให้กับทุกคนฟังค่ะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ ยังไงรู้ไหมคะมิเน่ สมมติว่าตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่า อุ๊ย เราอยากจะช้อปปิ้งที่ Shopee ต้องทำยังไงคะมิเน่
ครับ
เปิดคลิปของพวกเราขึ้นมาค่ะ ยี่สิบสาม Mania นะคะ แล้วก็กดผ่าน Product Link ในคลิปของเรา แล้วก็ลิงก์เข้าไป Shopee แทนที่จะไปกดตรงที่ Shopee ก็สลับวิธีการกดนิดนึงค่ะแค่นี้เองค่ะ
อืม ครับ
เพื่อนๆก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe หรือกด subscribe กันด้วยค่ะ เริ่มไปที่คู่ที่ผิดคาดก่อนเลยนะคะ ทีมรองบ๊วยของฝั่งตะวันออกเพเซอร์ค่ะ รับการมาเยือนของ Chicago Bulls เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าวันนี้ชิคาโกบูลส์กดเพเซอร์สไม่อยู่จริงๆนะครับ ทั้งๆที่เป็นฝ่ายนำแทบจะทั้งเกมเลย นิโคลาวุเซวิชวันนี้ ยี่สิบห้า แต้ม มาทัสปูเซลิสอีก ยี่สิบ แต้ม และที่สำคัญได้จอชกิดดี้ครับวันนี้กลับขึ้นมาเป็นตัวจริงทำไป สิบ แต้ม สี่ rebound กับ เจ็ด แอสซิสต์และด้วยการทำ เจ็ด แอสซิสต์ในวันนี้ของจอชกิดดี้นะครับทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ สิบห้า ในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำแตะระดับอย่างน้อย สองพัน แอสซิสต์ได้ในช่วงอายุ ยี่สิบสาม ปี จนกระทั่งเข้าสู่ช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยนะครับเวลาเหลือ เจ็ด นาทีชิคาโกบูลส์ยังนำถึง สิบสี่ แต้มนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งต่อแปดสิบเจ็ด ก็คิดว่าไม่น่าพลาด แต่ที่ไหนได้โดนเพเซอร์ run ชุดใหญ่เลยนะครับ สิบแปดต่อสี่ ครับ มาตีเสมอที่ หนึ่งร้อยห้า เท่า หลังจากนั้นก็บี้กันนัวเลย พาสคาลเซียคัมได้ ยี่สิบ แต้ม สาม rebound กับ ห้า แอสซิสต์ แอนดรูเนมฮาร์ดวันนี้ครบเครื่องนะครับ สิบแปด แต้ม หก rebound กับ เก้า แอสซิสต์ แต่ทีเด็ดในเกมวันนี้ต้องยกให้กับแอรอนนีสมิธนะครับที่เข้าไป reverse วาง layup สวยงามมากนะครับในช่วงที่เวลาเหลืออีก สิบสามจุดเก้า วินาทีเท่านั้นยังไม่พอ เขายังมาบล็อกจังหวะที่โคบี้ไวท์ลุยเข้ามาใน play สุดท้ายนะครับบล็อกลูกนั้นเนี่ยทำให้ทีมคว้าชัยชนะไปได้นะครับในท้ายที่สุด หนึ่งร้อยสิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบ เพเซอร์สามเกมหลังสุดชนะไป สอง เกมเลยนะครับก่อนหน้านี้ชนะ โอ เค ซี Thunder มาด้วย
บูสค่ะก่อนหน้านี้นะคะ ก็อุตส่าห์ทำผลงานชนะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วค่ะเอมิเน่ตอนนี้ตกลงไปต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้วก็สู้กันต่อไปนะคะ แฟนๆของ Chicago Bulls ทีนี้เราก็อยากไปดูคู่ต่อไปเลยค่ะ Charlotte Hornets ไปเยือน Memphis Grizzlies ค่ะ Charlotte Hornets นะคะกด Memphis อยู่เลยค่ะ ไม่เหมือนกับ Chicago Bulls ค่ะ
อืม
พวกเขาได้ Brandon Miller นะคะทำไป ยี่สิบหก แต้มค่ะ ช่วง แปด เกมหลังสุดนี้ยิงแบบสุดๆเลยนะคะ field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สาม คะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลูกโทษอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ Miles Bridges ที่มีกระแสข่าวการเทรดนะคะ หลายทีมอยากได้ตัวค่ะ วันนี้ทำไป ยี่สิบ แต้มกับอีก หก rebound ค่ะ ยิงดีมากเลยค่ะ field goal เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญได้มูซาดิอาบาเช่ค่ะทำไป สิบแปด แต้ม สิบเก้า rebound rebound มากที่สุดในชีวิตเลยนะคะ บุกไปเอาชนะเมมฟิสไปได้ค่ะ หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ เก้า สิบเจ็ด ค่ะ
พูดถึงบุกไปชนะนะครับยังมีอีกหลายคู่เลยนะครับในวันนี้เริ่มมาที่ออร์แลนโดแมจิกครับเดินทางไปเยือนไมอามี่ฮีทในเกมวันนี้เหมือนเป็นเกมแห่งการ
อืม
run นะครับ run กันไป run กันมาครับฮีทในวันนี้ได้นอร์แมนพาวอีก ยี่สิบสอง แต้มซิโมนฟันเทคคิโอในฐานะสำรองนะครับ ยี่สิบสาม แต้มแบมเดวโยวันนี้ก็ดีนะครับ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบสอง rebound เจ็ด แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนไป สี่ ลูกฮีทมาได้การ run ในช่วง quarter ที่สองครับกลับขึ้นมาเป็นฝ่ายนำแต่พวกเขามันหลุดเองในช่วง quarter ที่สามเข้าสู่ช่วงต้น quarter ที่สี่โดนออร์แลนโดแมจิก run สิบสี่ต่อศูนย์นะครับออร์แลนโดแมจิกหนีห่างไปเกือบ ยี่สิบ แต้มนะครับพาโรเบนเคโรในเกมวันนี้เด็ดมากครับ สามสิบเอ็ด แต้ม สิบสอง rebound เป็น double double เก็บวงในแน่นต่อเนื่องมากๆนะครับในเกมวันนี้ร่วมกับแอนโทนีแบล็กครับ ยี่สิบหก แต้ม เจ็ด rebound ห้า แอสซิสต์ขโมยอีก สี่ ครั้งแม้ว่าฮีทจะพยายามไล่อย่างสุดใจนะครับเหลืออยู่เพียงแค่ หก แต้มในช่วงท้ายเกมแต่ไล่ยังไงครับพาโรเบนเคโรก็ไม่ยอมครับจาเรนซักอีกคนหนึ่งช่วยกันเก็บลูกโทษแล้วก็ประคองตัวเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกมนี้ออร์แลนโดแมจิกยิง สาม คะแนนไปถึง สิบหก ลูกนะครับระดับ สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้พวกเขาหยุดการพ่ายแพ้ สี่ เกมติดสำเร็จครับ อีกคู่หนึ่งก็คือนิวยอร์ก knicks นะครับเดินทางไปเยือน Raptors Raptors ที่เพิ่งเอาชนะ โอ เค ซี Thunder มาได้ตอนนี้กำลังมั่นใจแบบสุดๆ แต่พวกเขามาโดนนิวยอร์ก knicks นะครับเร่งในช่วงครึ่งหลังครับมิเคลบริจิตที่เงียบๆมาตลอดเลยในช่วงครึ่งแรกกดคนเดียว สิบเก้า แต้มจาก สามสิบ แต้มของตัวในช่วง quarter ที่ สาม และก็มาได้ โอ จี อานูโนบีนะครับเจอกับทีมเก่าในครั้งนี้กดไป ยี่สิบหก แต้มขโมยอีก หก ครั้ง จอชฮาร์ตในวันนี้ ยี่สิบสอง แต้ม ห้า rebound กับ หก แอสซิสต์นะครับในวันที่เจเรนบรันสันกับคาร์ลแอนโทนีทาวครับวันนี้เกมบุกไม่ค่อยดีโดยเฉพาะคาร์ลแอนโทนีทาวนะครับไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังเสียสมาธิกับกระแสข่าวการเทรดอยู่หรือเปล่าเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามีการ
อืม
rebound ถึง ยี่สิบสอง ครั้งนะครับ rebound ยี่สิบสอง ครั้งถือว่าเป็นการ rebound ที่เทียบเท่ากับการ rebound มากที่สุดของตัวเขาในยูนิฟอร์มนิวยอร์ก knicks ด้วยที่สำคัญเป็น rebound เกมบุกถึง เจ็ด ครั้งนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นพลังในการเล่นเกมรับของนิวยอร์ก knicks มากๆนะครับพวกเขามีความทุ่มเทมีความตั้งใจที่มากกว่า Raptors
อืม
ทำไมอย่างนั้นไม่สามารถกลับมาแบบนี้ได้หนึ่งแน่นอน กดให้ Raptors มีเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นนะครับในช่วงครึ่งหลังก็เลยทำให้นิวยอร์ก knicks สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อเก้าสิบสอง นำซีรีส์ฤดูกาลปกติกับ Raptors นะครับ สามต่อศูนย์ ตอนนี้ knicks ชนะ สี่ เกมติดกลับขึ้นมาอยู่ในอันดับ สอง ของฝั่งตะวันออกอีกครั้งหนึ่งครับ
เวลาที่นิวยอร์ก knicks เจอกับ Raptors นะคะ สิบเอ็ด เกมหลังสุด พวกเขาชนะทุกเกมเลยนะคะ และเมื่อใดก็ตามค่ะที่จอชฮาร์ททำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์พวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยค่ะสำหรับ Raptors นะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าตอนนี้เขาอยู่อันดับ สี่ ของฝั่งตะวันออกนะ แต่เขายังไม่เคยชนะทีมที่อันดับดีกว่าเขาได้เลย สาม ทีมค่ะ นั่นก็คือ Detroit Pistons นะคะ Boston Celtics แล้วก็ New York Knicks ได้เลยค่ะ
พูดถึง celtics นะครับเราไปต่อกันที่ celtics ครับในเกมวันนี้พวกเขาออกตัวไม่ดีนะครับในการรับการมาเยือนของ Atlanta Hawks Hawks ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่มีพลังต่อสู้มีความทุ่มเทมีความตั้งใจที่มากกว่าทีมตรงข้ามไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Hawks เนี่ยเก็บความพ่ายแพ้ก่อนหน้านี้นะครับที่เจอ celtics บุกไปอัดยับคาบ้านเลยวันนี้พวกเขาก็มาเอาคืนเหมือนกันนะครับจบ quarter แรกเนี่ย hawks นำห่างระดับ ยี่สิบ แต้มนะครับแล้วก็นำยาวไปเรื่อยๆเลยครับวันนี้ Atlanta Hawks ยิง สาม คะแนนลงไปถึง สิบแปด ลูกยิงระดับ สี่สิบ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันสูงมากๆในขณะที่ celtics จริงๆแล้วเป็นทีมที่ยิงสามคะแนนดีเหลือเกินนะครับวันนี้ยิงลงไปเพียงแค่เก้าลูกเท่านั้นเองจุดนี้ต่างกันถึงเก้าลูกนะครับยี่สิบเจ็ดแต้มมันเยอะมากๆเลยนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์วันนี้ยี่สิบเอ็ดแต้มยิงสามคะแนนไปห้าลูกเจเรนจอห์นสันสิบเก้าแต้มสิบสี่ rebound กับเจ็ด assist นะครับถือว่าเป็นเกมที่ยี่สิบสี่ของตัวเขาที่มีเกมระดับอย่างน้อยสิบห้าแต้มสิบ rebound กับห้า assist ได้นี่มากที่สุดในลีกในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้ไดสันแดเนียลดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับครับวันนี้สิบห้าแต้มหก rebound เก้า assist ขโมยอีกห้าครั้งคือทุกคนในทีมช่วยกันดีมากๆนะครับก็เลยเอาชนะ
อืม
celtics ไปได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยหกครับ
วันนี้ช่วงกลาง quarter สุดท้ายค่ะมิเน่ตูนเห็นนะคะ จังหวะที่เจเรนบราวน์นะคะ สับศอกมาโดนหน้าตรงฟุ้งปากอะค่ะของออเยกาโอคองวูนะคะ
น่ากลัว
แล้วฟันเนี่ยหักเป็นแผงเลยค่ะเลือดอาบเลยนะคะ
อืม
เป็นฟาวล์รุนแรงค่ะ จังหวะแบบนี้อันตรายมากๆเลยเวลาเพื่อนๆเล่นบาสเนี่ยต้องระมัดระวังกันนะคะตูนนี่แบบหวาดเสียวน่ากลัวมากๆเลยอะค่ะ
ใช่ครับ น่ากลัวมากๆครับ play นี้เนี่ยเราไปต่ออีกคู่หนึ่งที่ไม่ผิดคาดนะครับนั่นคือ T-Wolves ครับวันนี้พวกเขาเดินทางไปเยือน Dallas Mavericks ที่เบรก Cooper Flagg นะครับเป็นการเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บและก็ยังไม่มีตัวหลักอีกหลายคนเลยครับก็เป็นไปตามคาดวันนี้ต่อสู้กับ T-Wolves ไม่ไหวจริงๆจูริสแรนเดลวันนี้อัดวงในเป็นว่าเล่นเลยนะครับสามสิบเอ็ดแต้มห้า rebound กับสี่ assist ร่วมกับนาสรีดครับวันนี้ยี่สิบสามแต้มแปด rebound กับสาม assist นี่ขนาดในเกมวันนี้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดยิงในภาพรวมไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่ายิงสามคะแนนในค่อนข้างดีพอขึ้นนำได้ปุ๊บเนี่ย T-Wolves ก็นำยาวครับเอาชนะไปได้ไม่ยากหนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยห้าชนะสองเกมติดครับหลังจากที่แพ้มาก่อนหน้านี้ห้าเกมติดพอพูดถึงการนำยาวแล้วก็ชนะแบบรวดเดียวเลยนะครับเราไปต่อที่
อืม อืม
Golden State Warriors ครับเดินทางไปเยือน Utah Jazz วันนี้ต้องถือว่า Golden State Warriors ออกตัวได้ดีมากๆนะครับนำโดย
อืม
Stephen Curry ครับวันนี้กดไปยี่สิบเจ็ดแต้มยิงสามคะแนนไปสี่ลูก field goal ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโดยการยิงสามคะแนนในวันนี้ก็เลยทำให้ตัวของเขายิงสามคะแนนลงติดต่อกันอย่างน้อยหนึ่งลูกเป็นเกมที่แปดสิบแปดติดต่อกันนะครับแล้วก็นับต่อไปโมเสสมูดี้วันนี้เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ยิงสามคะแนนดีเหลือเกินวันนี้ยี่สิบหกแต้มห้า rebound ยิงสามคะแนนไปห้าลูกทัพสำรองของ Golden State Warriors วันนี้ก็ดีมากๆนะครับสามารถทำอย่างน้อยสิบแต้มได้ถึงห้าคนแม้ว่าแจ๊สจะไม่ยอมง่ายๆก็ตามนะครับไล่บี้มาเหลือเพียงแค่แปดแต้มในช่วงต้น
อืม
quarter ที่สี่แต่ Golden State Warriors ที่มาดีขนาดนี้พวกเขาไม่ยอมอย่างแน่นอนครับมีการ run คืนชุดใหญ่ครับยี่สิบต่อสองโอ้โหตอนนั้นเนี่ยนำห่างระดับยี่สิบเจ็ดแต้มก็จบแบบไม่ต้องลุ้นครับวันนี้เอาชนะไปได้หนึ่งร้อยสี่สิบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทริปการเยือนครั้งนี้สี่เกมพวกเขาชนะสองแพ้สองนะครับก่อนที่จะกลับบ้านแล้วก็เจอกับ
อืม
Detroit Pistons อันนี้ก็หนักแล้วก็เจอกับ Sixers อีกเกมหนึ่งโอ้โหอันนี้ก็หนักเช่นเดียวกันแต่เป็นเกมที่พวกเราจะพาแฟนๆนะครับเข้าไปรับชมในสนามด้วย
ค่ะ สเตฟนะคะในช่วงกลาง quarter สี่ค่ะขอเปลี่ยนรองเท้าซะหน่อยตอนแรกใส่ Nike Kobe หก พี อี นะคะเปิดตัวโดยวานเนซ่าค่ะภรรยาของโคบี้ไปก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากนั้นค่ะก็มาเปลี่ยนนะคะใส่เป็นหลี่หนิงค่ะ Way of Wade สิบสอง นะคะ Liberty ค่ะด้วยความที่ D Wade เป็นเจ้าของทีมร่วมของ Utah Jazz ด้วยนะคะก็เลยใส่ซะหน่อยค่ะเอาใจสักนิดนึง ทีนี้เราไปต่อกันที่คู่ที่ เอ ไอ เอส Play Sport ถ่ายทอดเลยนะคะเริ่มกันที่ Houston Rockets ค่ะรับการมาเยือนของ San Antonio Spurs เป็นยังไงบ้างคะเกมนี้ได้ข่าวว่าแบบ มันอย่างเงี้ย
ใช่ วันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่พวกเราแฟนบาสเนี่ยได้เห็น
อือฮึ
Houston Rockets มาหลุดในช่วง quarter สุดท้าย ทั้งทั้งที่เป็นฝ่ายนำสัดส่วนมากของเกมนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยในเกมนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตีเวนอดัมครับก่อนเกมการแข่งขันมีการประกาศ ว่าตัวของเขาเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าไม่สามารถลงได้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทาง Rockets จะต้องเผชิญ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีอาการบาดเจ็บของเฟร็ดแวนวีทเท่ากับพวกเขาในขาด point guard ตัวหลัก แล้วก็ขาดเซนเตอร์ที่สำคัญอีกคนหนึ่งครับของทีม Rockets เนี่ยเป็นฝ่ายนำมาจนถึงช่วงท้าย quarter ที่ สาม เลยนะครับ ใครจะเชื่อครับอัลเพเรนเชนกุนในวันนี้เนี่ยสิบแปด แต้ม สิบ rebound เป็น double double แต่ว่าการเล่นของอัลเปเรนเชนกุนในวันนี้เนี่ยเล่นยากมากๆนะครับ
อืม
มีการยิงผิดพลาดค่อนข้างเยอะ เจอการเล่นเกมรับกดดันจากเวมบี้ครับ อันนี้ต้องให้เครดิตวิกเตอร์เวมเบนยาม่ามากๆเลย เค ดี กับเอเมนทอมสันวันนี้ก็ทะลุ ยี่สิบ แต้มก็จริงนะครับ แต่การยิงในภาพรวมจริงๆ แล้วควรจะดีกว่านี้ได้ครับ เพราะว่าเกมรับของสเปอร์วันนี้สุดมากๆนะครับ ตามติดตัวประกบใส่ เค ดี เล่นยากมากๆเลย โดยเฉพาะในช่วง quarter สุดท้ายครับ Rockets ฝืดแบบสุดๆเลย เปิด quarter ที่ สี่ มาเจอสเปอร์นะครับ run สิบสี่ต่อศูนย์ครับหนีห่าง สอง หลักอย่างไม่น่าเชื่อเลยมิชจอห์นสันหัวหน้าโค้ชของสเปอร์นะครับวันนี้เนี่ยเขาใช้สเตฟอนแคสเซิลกับดีแลนฮาร์เปอร์มาป่วนเกมรับวงนอกครับตามประกบทำให้ Rockets แทบจะไม่มีโอกาสยิงง่ายๆเลยครับในเกมวันนี้ต้องบอกว่าทั้งสเตฟอนแคสเซิลแล้วก็ดีแลนฮาร์เปอร์ในขยันและก็ทำได้ดีตามแผนมากๆนะครับและที่สำคัญทั้งคู่เนี่ยทำคนละ
อืม
สิบหก แต้ม นี่ยังไม่รวมดีแอรอนฟ็อกซ์นะครับรวมไปถึงเคลดอนจอห์นสันในฐานะตัวสำรองก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ช่วยทำแต้มในเกมสวนกลับเร็วนะครับเคลดอนจอห์นสันทั้งเกมยิงไม่ลงมายิง สาม คะแนนลงในช่วงท้ายเกมอีกโอ้โหมันเหมือนเป็นหมัดน็อกเลยอะและปัจจัยที่สำคัญที่สุดวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือเวมบี้วิกเตอร์เวมเบนจาม่าเนี่ยแหละครับในเกมวันนี้เขามี
อืม
Impact กับเกมทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับแบบสุดๆเลยย้อนกลับไปในเกมที่เจอกันก่อนหน้านี้นะครับในวันนั้นเนี่ยโอ้โหยิงก็แย่บีบให้เล่นยากเรียกว่าเวมบี้แทบจะไม่ได้มีผลกับเกมการแข่งขันสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้ทาง
อืม
Rockets สามารถคว้าชัยชนะไปได้วันนี้ไม่ยอมครับวันนี้ทั้งเกมเนี่ยถ้าเกิดใครดูนะเราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
เวมบี้เนี่ยพยายามพุ่งตะครุบลูกบาสตลอดเลยพยายามกระโดดจะปัดจะบล็อกบล็อกไม่โดนก็กระโดดขวางรบกวนตลอดเวลานี่คือความขยันนะครับแล้ววันนี้เป็นยังไงครับวันนี้ผลงาน
อืม
ยี่สิบแปด แต้ม สิบหก rebound สาม
อืม
assist ขโมยอีก สอง ครั้งบล็อกอีก ห้า ครั้ง
โหดมากเลยค่ะ
สุดยอดครับถึงบอกว่าเนี่ยคือหัวใจของทีมนะครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับพอมีผู้เล่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันยิ่งทำให้สเปอร์นี่ง่ายมากเลยครับสุดท้ายจากที่ตามมากว่า สิบหก แต้มนะครับกลับมาคว้าชัยชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยหก ครับ
Rockets เกมนี้นะคะพวกเขาขึ้นนำเยอะเลยค่ะแต่ว่าไม่สามารถรักษาการนำไปได้นะคะโดยเฉพาะพอเข้า
อืม
quarter สุดท้ายค่ะอยู่ๆเกมบุกก็ตื้อไปแบบนั้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราต้องให้เครดิตการเล่นของเวมบี้จริงๆนะคะวันนี้ฟอร์มโหดแบบสุดๆไปเลยค่ะทีนี้เราไปปิดท้ายกันกับเกมนี้เลยค่ะอันนี้เกมที่แฟนๆนะคะจับตามองกันมากเลยค่ะเกมกับถิ่นเก่านะคะของเลบรอนเจมส์ค่ะ
อืม ใช่ครับ
แอล เอ Lakers เดินทางไปเยือน Cleveland Cavaliers เกมนี้นอนมาเลยค่ะมิเน่นอนมาเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะนอนมาแบบไหนคะ
อืม <chuckles> ในเกมวันนี้นะครับถือเป็นการเยือนทีมเก่านะครับของเลบรอนเจมส์ครั้งที่ เจ็ด ในยูนิฟอร์มของ แอล เอ Lakers ก่อนเกมการแข่งขันตั้งแต่เมื่อวานนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนต้องได้เห็นข่าวนี่คือทางทีมเนี่ยประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเกิดเลบรอนไม่ต่อสัญญากับ
ค่ะ
แอล เอ Lakers หรือว่าไม่ไปอยู่กับทีมไหนก็แล้วแต่จะกลับมาที่ Cleveland Cavaliers
อื ม
พวกเขาต้อนรับ พวกเขาพร้อมให้เลบรอนเนี่ยกลับบ้านเป็นครั้งที่ สาม ก็ไม่มีปัญหา
ซึ้งเนาะอืม
นี่คือสิ่งที่ Cleveland Cavaliers เขาออกมาบอก และพอเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับตลอดทั้งเกมเลยเอาตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันเลยเนี่ยจะมีไฮไลท์จะมีวิดีโอจะมีคำยกย่องชื่นชมเชิดชูเกียรติผลงานต่างๆของเลบรอนที่ทำให้กับ
ค่ะ อืม
Cleveland Cavaliers
แรกๆเนี่ยเวลาดูไฮไลท์แล้วก็แบบโอ้โหน้ำตาคลอเลยค่ะ มันซาบซึ้งค่ะพี่เน่
ตัวของเลบรอนเนี่ยนะครับอยู่ในฐานะอดีต draft อันดับหนึ่งของทีมนะครับในปี สองพันสาม
อือหือ
คว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี คว้า เอ็ม วี พี นำทีมเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ถึง ห้า ครั้งนำทีมคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบหก ประโยคที่ก้องโลกนะครับนั่นคือ Cleveland this is for you ขนลุกมากๆเลย
อืม
ตัวของเขาทำทุกอย่างให้กับทางทีมนะครับนั่นคือการคว้าแชมป์แรกแล้วก็แชมป์เดียวเป็นแชมป์แรกในรอบ ห้าสิบสอง ปีตั้งแต่ที่ทีมก่อตั้งมาด้วย ในช่วงการขอเวลานอกนะครับมีการทำวิดีโอจนเลบรอนเจมส์เนี่ยถึงกับมองดูแล้วก็น้ำตาคลอต้องเช็ดตาเอาเสื้อขึ้นมาเช็ดเอาทิชชู่ขึ้นมาเช็ดเลย นี่คือ moment ที่ประทับใจที่สุดของเลบรอนเจมส์ในเกมวันนี้แล้วล่ะครับต้องบอกว่าในเกมวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ ทำไมต้องเน้น
เพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันคือความช็อกครับเรามาเริ่มมาที่ความช็อกแรกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับนั่นคือจังหวะที่ luka ยิงสามคะแนนเสร็จแล้วก็ค่อยๆถอยถอยถอยตกพื้น ข้อเท้าซ้ายดีนะเนี่ยไม่พลิกแบบนี้หรือว่าพลิกแบบนี้
จริงอืม
ยังเหมือนตกไปตรงๆอ่ะแต่เขาก็มีอาการบาดเจ็บตลอดทั้งเกมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า luka เนี่ยเล่นไปก็แยกเขี้ยวไปแต่ยังดีนะครับที่เขากลับมาลงสนามทำการแข่งขันต่อไปได้อ่ะโชคดีมากๆเลย แต่แม้ว่าจะเจ็บขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทำไปถึง
อืม
ยี่สิบเก้า แต้ม ห้า rebound กับ หก assist การยิง field goal ในภาพรวมอยู่ที่ระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดไม่เจ็บจะขนาดไหนก็คงทะลุ สามสิบ แต้มสบายๆอย่างแน่นอน ปัญหาคือเลบรอนเจมส์ในเกมวันนี้เนี่ยแหละครับแต้มไม่ค่อยเดินครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรไม่มาตามนัดเหมือน luka วันนี้มีเพียงแค่สิบเอ็ด
อืม
แต้ม สาม rebound กับ ห้า assist นะครับการยิง field goal ตกไปอยู่ที่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สาม คะแนนยิงไม่ลงเลยสักลูกเดียว นี่ถือว่าเป็นแต้มที่ต่ำที่สุดในรอบ สิบสาม เกมหลังสุดที่ตัวของเลบรอนเจมส์มาเยือนคลิฟแลนด์คาวาเลียสนะครับเขาไม่เคยทำต่ำกว่า ยี่สิบ แต้มเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการเปิดภาพวิดีโอเชิดชูยกย่องเกียรติต่างๆของเลบรอนเนี่ยมันทำให้น้ำตาตก และมันทำให้เสียสมาธิหรือเปล่า เพราะว่าการเล่นวันนี้เนี่ยเหมือนหลุดไปยังไงบอกไม่ถูกนะครับในขณะที่คลิฟแลนด์คาวาเลียสในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเขายิงกันไม่ค่อยดี
จ้ะ
ก็เลยยังจบครึ่งแรกเนี่ยทำให้ แอล เอ Lakers ตามอยู่เพียงแค่ สอง แต้ม จบครึ่งแรกแอดมินตูนยังชู สอง นิ้วได้ เห็นไหมในในในเฟซหรือว่าในออนไลน์ชู สอง นิ้วได้บอกว่าครึ่งหลังยังมั่นใจอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ คือตอนนั้นน่ะที่ตามอยู่แค่สองแต้มแล้วตูมีความรู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ไง เพราะว่า quarter หนึ่งกับ quarter สองเล่นดีมากนะ
อืม
ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเลยค่ะ ตูนนะก็อารมณ์คล้ายๆเลบรอนเจมส์เลยค่ะไอ้มินเน่ซึ้งแบบจะปาดน้ำตาตอนช่วงแรกเฮ้ยพอเวลาพอเวลามันเข้าสู่ช่วงหลังๆครึ่งหลังแล้วเนี่ยมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยมันเป็นยังไงคะอารมณ์ช่วงนั้นนะคะ
มันคือความช็อกครึ่งหลังต่อไปครับ <laughs> ความช็อกแรกก็คือรุยฮาชิมุระที่ร้อนแรงเหลือเกินในช่วง สอง เกมที่ผ่านมายิง สาม คะแนนซวบซวบซวบในเกมวันนี้เป็นศูนย์
วันนี้เราต้องประกาศคนหายเลยนะเออ
ในเกมวันนี้ยิงยังไงก็ยิงไม่ลงครับไม่น่าเชื่อเลย ยิงระยะกลางก็ไม่ลง
ลุยหายไป
ยิง สาม คะแนนก็ไม่ลง ยิ่งลงยิงไม่ลงยิ่งเครียด มันก็เลยยิ่งทำให้เกมของ แอล เอ Lakers เนี่ยตื้อไปหมดเลย
อืม
มาคัส สมาร์ทกับเจค ลาเวียวันนี้ก็แทบจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมาย ยิง สาม คะแนนก็ไม่ลงเลยเดี๋ยวเดียงเดรเอตันการป้องกันการ rebound ก็เอาจาเรตอาเลนเอาผู้เล่นของคลีฟแลนด์คาเวสในการโจมตีวงในไม่อยู่เลยนะครับ มันง่ายไปหมดเลย จากตอนแรกเนี่ย การทำแต้มพื้นที่วงใน point in the paint ของ Lakers เนี่ยดีกว่าทางคลีฟแลนด์คาเวสเป็น สิบ แต้ม แต่จบเกมสุดท้ายแล้วคลีฟแลนด์เหนือกว่าเลเกอร์สิบสอง แต้มครับ อันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งเลยของเลเกอร์คลีฟแลนด์ที่ยิง สาม คะแนนไม่ดีในช่วงครึ่งแรกเนี่ยใครจะเชื่อครับว่าในช่วงครึ่งหลังยิง สิบเอ็ด ครั้งลงไปถึง เจ็ด ลูก นำโดย donovan mitchell เนี่ยนะครับวันนี้ ยี่สิบห้า
อืม
แต้ม ห้า rebound ห้า assist ยิง สาม คะแนนไป สาม ลูก ช่วงแรกๆยังยิงไม่ดีนะครับ พอมาปุ๊บเนี่ยช่วงที่ยังยิง สาม ไม่ได้เนี่ยก็พยายามโจมตีวงในมีการเล่นเกมสวนกลับเร็วมีการยัดห่วงมีการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนถือว่าทำได้ดีมากๆ และอีกคนที่น่าชื่นชมในวันนี้ก็คือเจลอนไทสันนะครับเกมวันนี้เนี่ยเจอกับเลบรอนเจมส์ถือว่าเป็นขวัญใจของตัวเขาด้วยนะแต่ในเกมวันนี้เนี่ยลืมขวัญใจไปพักหนึ่งวันนี้ต่อสู้ได้อย่างสุดแสบต้องเรียกว่าสุดแสบ
จริง
จังหวะที่มีฟาวล์เกมบุกก็มีชูนิ้วแบบนี้ด้วยนะแสบมาก
เออ จริงๆอะตอนเลบรอนเข้าลีกอะเขาเพิ่งเกิดเองนะ <chuckles> เขาเพิ่งหนึ่งขวบเองนะ
วันนี้ทำไป ยี่สิบหก แต้ม หก rebound กับ หก assist นะครับ การยิง field goal การยิง สาม การยิงลูกโทษระดับห้าสิบ
อืม
สี่สิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็นเกมชั้นยอดของตัวเขา เราเห็นความขยันความตั้งใจความทุ่มเท คือไม่กลัวเลบรอนเจมส์เลยแม้แต่น้อย จาเรตอาเลนแรกๆก็ไม่ค่อยดี ยิงก็โอ้โหมีจังหวะ air ball ก็มีนะ แต่จบเกมวันนี้ สิบเจ็ด แต้ม เก้า rebound ครับ อัดวงในรัวๆเลย จับได้ มีการ roll มีการเอียงตัววางบอลได้ฟาวล์ลงวันนี้ดูดีกว่าเดียงเดรเอตันเยอะ นี่ยังไม่รวมดีนเวดยังไม่รวมเดียงเดรฮันเตอร์นะ มีจังหวะยิง สาม คะแนนโล่งๆหลายต่อหลายครั้งมากๆนะครับ ปัญหาคือการเล่นเกมรับของเลเกอร์ส วงในก็เอาไม่อยู่ เกมรับวงนอกก็เบรกการยิง
อืม
สาม ไม่ค่อยดี นี่ก็เลยกลายเป็นแต้มมันค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ ช่วง quarter ที่สามเนี่ยโดนอัดถึง สี่สิบสอง แต้มนะครับ สี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสอง นำห่างระดับ ยี่สิบ แต้ม แล้วความช็อกสุดท้ายก็คือเลบรอนเจมส์มาข้อเท้าพลิกอีกนิดนึง ยังดีนะเนี่ยที่
แต่ไม่เป็นไรมากนะอืม
ยังดีที่กลับมาเล่นได้นะครับ โอ้โห เห็นแล้วทั้ง luka ทั้งเลบรอนเนี่ยเล่นไปก็ต้องวันนี้ก็ต้องเจ็บ ยังไม่แน่ใจเลยว่าเกมหน้าจะลงไหวหรือเปล่า เราต้องมาตามข่าวไปด้วยกัน แต่คลีฟแลนด์เนี่ยดูเหมือนยังไม่ค่อยหนำใจนะครับ ยังมาอัดต่อในช่วงต้น
อืม
quarter ที่สี่ครับนำห่างระดับ สามสิบสี่ แต้มอ่ะ เจเจเรดิกยกธงขาวครับ มีการเปลี่ยนตัวตั้งแต่ช่วงเวลาเหลืออีก แปด นาทีกว่า เปลี่ยนเอาตัวสำรองลงมากันเต็มไปหมดเลย มีบรอนนี่เนี่ยลงมายิง สาม คะแนน มีการลุยไปยัดห่วงเรียกเสียงเฮในสนามได้พอสมควร สุดท้ายคลีฟแลนด์คาวาเลียร์สอัดเลเกอร์สยับเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ เก้าสิบเก้า เรียกว่าเป็นการต้อนรับเลบรอนเจมส์กลับบ้านเก่าแบบ จังหนักมากๆเลย เพิ่มสถิติในการพากย์ให้กับแอดมินตูนอีกครั้งหนึ่งครับ ชนะหนึ่งแพ้ไปหกครับ โอ้โห เป็นไง
<laughs>
คือ
ตอนนี้อยากจะขอยืมเตารีดค่ะ
คือหลังจากจบเกมเนี่ยนะ อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า
อยากจะขอยืมเตารีดมากเลย
แอดมินตูนเนี่ย เขาฟุบลงโต๊ะเลยนะ เขาบอก โอ้แย่จังเลย อุตส่าห์ใส่อุตส่าห์ใส่สีเสื้อสีทองอลามตัวที่มันนำโชค เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเขาเคยใส่แล้วเลบรอนเจมส์ส่งจูบให้เขา เขาก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาใส่ตัวนี้มาเลย
เออ
เพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัย
ใช่ <laughs> แล้วตัวนั้นใส่เข้าสนามก็ชนะด้วย นี่ไม่กล้าใส่แล้วเนี่ย
สุดท้าย ฟุบอยู่ที่โต๊ะครับ น่าสงสารมากเหลือเกิน
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยจริงๆค่ะ วันนี้คุณแม่ของเลบรอนเจมส์ก็เข้ามาเชียร์ด้วยนะคะมินเอเกมค่ะ
อืม
มันไม่ควรเป็นแบบนี้ได้เลย คือตอนแรกกตูก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเกมที่สูสีนะ แต่กลับกลายมาว่าพอเวลามาช่วงครึ่งหลัง
จริง
มันเหมือนมันเป็นคนละทีมกับช่วงครึ่งแรกเลย มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ค่ะ ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ เกมรับนี่คือยืนมองบอลกันเฉยๆแบบนั้นนะคะมันดูเหมือนแบบไม่มีพลังเลย
หลายเพลย์มาก
โดยเฉพาะที่อังเดรเอตันนะคะ วันนี้ลืมเอาพลัง draft อันดับหนึ่งปี สองพันสิบแปด เข้ามาใส่ตัวอีกแล้วค่ะ ลงมาสนามเนี่ยมีแต้มก็จริง มี rebound ก็จริงนะ แต่ว่าดูแล้วมันไม่ค่อยมี Impact กับเกมมากเท่าไหร่เลยค่ะ
อืม
ไม่เหมือนกับ luka เล่นกับแจ็คสันเฮเนี่ยดูแล้วยังเข้าที่เข้าทางกันมากกว่าอีกนะคะ และมินเอนะคะ วันๆก็กอกย้ำตลอดเลยอะย้ำตลอดเลย วันนี้ไม่มี สาม คนนะ ไม่มีดาเลียสการแลนด์ไม่มีแม็กซ์ตูนไม่มีเอเวนโมบี้เนี่ยนี่ไม่มี สาม คน จริงๆอะย้ำมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วกะว่าวันนี้แหละเอาแล้วมันเป็นวันของเราแล้วไม่ครบขนาดนี้ไม่รอดแน่ๆเลย
อืม
แล้วก็มันกลายเป็นเกมที่ขาดกระจุยแบบนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้นะเอาตรงเริ่มหมดความมั่นใจในตัวเองแล้วนะ
อืม
เพื่อนๆบอกว่าตูนอาจจะต้องเบรกก่อนไหม แต่ไม่เบรกค่ะ เดี๋ยวตารางเลเกอร์เนี่ยมาเต็มๆเลยค่ะสถิติเรามันจะต้องเพิ่มขึ้นบ้างสินะมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดมันเป็นไปไม่ได้
มาดูกัน
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะวันนี้มีใครดูเกมกับพวกเราอยู่บ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ รู้สึกอย่างไรนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ